ครับ ตอนนี้เรามาทำสวนหลังบ้าน อี พี หนึ่งนะครับ ชื่อช่องอ่ะ
เอ่ออืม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  Zaxxos สตูดิโอไปก่อนครับ
นี่คือการทำสวนหลังบ้าน อี พี หนึ่งนั่นก็คือ
นี่นะครับเดี๋ยวผมถ่ายรอบๆให้ดู
เขาเรียกว่าสวนหย่อมครับ เราจะทำการตัดรากออกก่อนครับ
นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดู
ตอนแม่ของ Zaxxos สตูดิโอครับ
นี่นะครับ เดี๋ยว ขอนี่หน่อย
ทำนะครับ เราก็ต้องตัดทำอะไรให้เรียบร้อย แล้วก็เอาหญ้ามาปูให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็เอาหินโรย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 นะครับ หินครับโรยโรยโรย
หินคลุก
โรยหินคลุกนะครับ ไปโรยโรยโรยครับ
หันมากล้องสิครับ
เอาไม้หินอ่อนนะ
It's been three days since I've seen you, and I just can't
ทำนะครับแล้ว ก็ ก็
กล้องอยู่ตรงนี้
forget, girl, gets worse. I spend all night trying to feel good, trying to forget about you.
คือเราที่ นั่งกินหมูกระทะครับ ถ้าเสร็จแล้ว ไม่รู้อี พี ไหน นะ
I can't forget about you.
คิดว่า อี พี สาม อีพี
Oh, I can't explain just what you've done to
สี่น่าจะลงเดือน หน้า
ไม่ถึงเดือนหน้าหรอกครับผมว่า
me.
ผมหลายเดือนแล้วถ้ามีงบพอนะ
It feels like the rain is pouring all over me. You make me feel free. I wanna believe in you, believe in you. Oh, I just gotta know,
ได้
will you be here forever? And if I let you go,
เราพาไปดูเสร็จพักน้ำกัน
oh baby, I just gotta know, gotta know. I just gotta know,
ออก นะครับ เราก็จะเอาหินแบบนั้นแหละ
will you be here forever? And if I let you go,
คุกครับ ครับ
oh baby, I just gotta know,
ไป
gotta know. My heart can only take so much before it falls down and hits the ground. I wanna love you, I'm not allowed. 'Cause if I hurt you, then we'll go down. Oh, I can't explain just what you've done to me. It feels like the rain is pouring all over me. You make me feel free. I wanna believe in you, believe in you. Oh, I just gotta know, will you be here forever? And if I let you go, oh baby, I just gotta know, gotta know. I just gotta know, will you be here forever? And if I let you go, Oh, I just gotta know. Will you be here forever? I gotta know, I gotta know, and I let you go. Oh, baby, I just gotta, I just gotta.
คือตอนนี้นะครับ เรากำลังคิดเรื่องดิน ดินแบบ หาดินมาปูอะ แต่ยังไม่รู้เลยอ่ะว่าจะหาที่ไหนนะครับ เขากำลังไปเอาทำแลบอยู่ เขากำลังไปเอาทำแลบอยู่ ที่ตั้งตรงนู้นที่เราไปขนทรายกันแต่ทุกคนก็น่าจะได้ดูแล ไปแล้วก็นู่น นี่ไง ที่มันกำลังจะกลายเป็นหินเนี่ยนะครับ นี่คือ ทรายที่กำลังก่อตัวกันเป็นหิน นี่ก็แตก
ก็นี่ไง นี่ไงที่ถ่ายมา
เขาก็ทำแหลกไปแหละ
ดีไซน์ไงดีล่ะ
ผมคิดว่า ยังไม่เห็นก็เลย ไม่งั้นเราก็ต้อง สั่งดินมา
นี่ อันนี้ที่พี่ ถ่ายทำแบบ
ตูด ไปละ
เออ ทีนี้ไม่รู้ทำไงต่อละ อ่ะมาดีไซน์กัน โอเค
ไม่ก็ต้องรอตัวที่ป้าจะสั่งดิน
กัน พูดไหนไหนวะ อู้ แล้วก็จะขึ้นอันนี้แล้วกัน เป็นไงนี่ดีไซน์ ก็ดีไซน์มั่วๆเลยนะ ดีไซน์แบบไม่รู้จะดีไซน์ไงจริงๆนั่งนี่นี่แหละ
อืม
รอเลยนะ
แม่คือข้างในเป็นหญ้าหรือว่าเป็น หินคุก
นี่ย่าเห็นคุกอยู่แหละ
หินคุกใช่ไหมแม่
ย่า
ยาด้วยกินคุกด้วย
หินคุกนะ ก็ดีไซน์ หินใหญ่ไปหน่อยไม่เป็นไร แล้วก็เอาหญ้ามา ซึ่งหญ้าก็ตอนนี้ก็ขึ้นสวนไปแล้ว ใช้หญ้า หลับเลย หลับแต่อ๋อแต่เคย โอเคแล้วก็ แล้วก็จะลบตรงนี้ เอาแบบมั่วเลยแม่คือเอาเอโต๊ะหินอ่อนมาใช่ไหม
ครับ
ใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วก็ยาก็จะอยู่ประมาณนี้ รูปจึ๊บจับจับไม่ได้ <laughs> รูปหลงไม่รู้
มันสนามเตะบอลอ่ะอันนี้เป็นกองเชียร์
<laughs> สามสาม อุ้ย พอได้อยู่นะ แล้วก็
เอ๊ะมา
ก็ จะเป็น แล้วก็จะเอาโต๊ะหินอ่อนเข้ามาปึ๊บ นี่ก็จะได้โต๊ะหินอ่อนแบบนี้แล้ว แล้วก็ลบส่วนที่มันเกินขึ้น ประมาณนี้ จึ๊บจึ๊บ ดีไซน์แบบบูมมวยนะ <laughs> คือไม่รู้จะดีไซน์ไงละ <laughs> ยังไม่เสร็จ <laughs>
กำลังคิด
คิดคิดคือป้าแอคิดไว้แล้วแหละแล้วป้าแอก็วาดในกระดาษให้ แล้วก็ทางนี้ปุ๊บก็ เนี่ย พี่ทำอย่างนี้ พี่ก็จะดีไซน์ตอนนี้พี่ดีไซน์ไว้รอบนึงแล้วแต่พี่ลบรูปไปรูปไปแล้ว
ดิน
ต้องลายเซ็นไข่ รถไถรถแดงรถติดไฟแดงเหมือนกันไหม
ย้ายขึ้นตรงนี้หนีดีกว่า
ฮะ
อะไรครับ
อะไรครับ
มันคือเงาะหรือไม่ก็ลำไยนี่แหละ
ไม่ก็เราต้อง ไม่เราก็
คุณคุณครับพอได้ไหม พอได้ไหม
อืม
โอเคแล้วก็บันทึก ก็จะได้รูปแบบนี้มาแล้ว โอเคเดี๋ยวก๊อปปี้
ไม่ก็เราต้อง
สาว รุโด
ไม่ก็เราต้องไปขุดดินมา